ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เด้อผมกะสิพาพี่พน้องนี่มาเบิง งัวนะครับพี่น้องครับอยู่ทางอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นงัวของทาง FC นี่นะครับพี่น้องครับ อ่าเมื่อแรงวันนี้เพิ่นโทรไปหาว่าเพิ่นสิเปิดราคางัวอ่านัดกันมาบ่รู้ว่าผมมาถึงทางบ่เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้บ่รู้ว่าแม่นบ่ เพิ่นว่าฮอดสะพานกับขามสะพานมาพอดี โทษนะครับอันนี้แม่นบ่ครับโอ้ครับสวัสดีครับงัวอยู่ทางไหนครับ
เดี๋ยวขี่นำไปค่ะ
โอ้ครับผมอ่าอ่า นี่แหละครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับแล้วก็ก่อนที่จะไปเบิ่งงัวนะครับพี่น้องครับค่ะ ผมมีอาอาหารวัวนะครับพี่น้องครับมาอ่าเป็นตัวเลือกให้พี่ให้น้องนะครับเด้อสำหรับผู้ใดที่มองหาอาหารงัวราคาถูกๆโปรตีนสูงนะครับพี่น้องครับนั่นก็คืออาหารวัวตราบัวเพชรนะครับพี่น้องครับกะใส่ได้กับงัวทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงัวสาว งัวน้อยนะครับพี่น้องนะครับงัวไห่นมงัวแม่พันธุ์ใส่ได้ถึงควายน้ำนะครับพี่น้องครับโคระยะอุ้มท้องก็ใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกครับพี่น้องครับโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ราคาก็สิอยู่ที่ เอ่อสองร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องครับก็คือราคาขายปลีกหน้าร้านเนาะแล้วก็โปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ราคาสามร้อยบาทนะครับพี่น้องครับอันนี้คือราคาปลีกนะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ขายราคาส่งก็จังติดต่อไปพี่ต่อนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่นะครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ อาหารง่วนนี่หอมครับพี่น้องครับ อ๋อนี่แหละจะได้กับฝากพี่ฝากน้อง ฝากขอบคุณทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับที่กดติดตามที่เขามารับชมนะครับพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณครับผมนี่แหละการถ่ายคลิปของผมครับพี่น้องครับอยู่หม่องใดผมกับสิพาพี่พาน้อง นำไปครับพี่น้องครับนำไปเบิ้งเพื่อให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะ ก็ยังที่บอกแหละเพราะว่าบางที่ช้างเผือกอาจจะอยู่ในป่าครับพี่น้อง อันนี้ที่ผมไปนำมานี่เด้อครับพี่น้องครับกับบ่รู้เด้อว่าเพิ่น สิเปิดราคาไว้เท่าใดเด้อครับพี่น้องครับเห็นแต่คุยกันมาว่าเปิดราคาตัวหนึ่งว่าสั่นแหละเห็นอยู่หน้าว่าสั่นครับแล้วว่า โอ้ จะไหลลงหวยเด้อรถข่อย จอดใส่ได้เนาะอ่านี่นะครับฮอดฮอดแล้วนะครับเด้อหมองขอกงัวเพิ่นก็ได้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม อันนี้คอกงัวอยู่นี่เห็นบ่ครับแม่ปกติ
ค่ะ
เออนี่คือคอกงัวเด้อครับเด้อเป็นคอกงัวบ้านๆชาวบ้านบ้านเฮานี่แหละครับที่เพิ่นเลี้ยงไว้นาเด้อ อันนี้แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องแบบนี้เด้อก่อนอื่นกลับไปทำความรู้จักกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับผม
ชื่อคิมค่ะ อยู่บ้านฮ่องฮีอำเภอยางตลาด ตำบลยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้า
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้มีงัวมาให้ฟรีให้น้องนี่จักโตมีหลายปานใดครับ
มีสองโคมค่ะ แล้วก็กับอีกอ่าหนึ่งสาว
หนึ่งสาว
สาวน้อย
สาวหน่อยแต่ว่าตัวใหญ่ยังคักนะครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นครูแม่ลูกนะครับอันนี้ลูกมันครับพี่น้องครับลูกลูกของแม่นี่นะครับแม่ใหญ่นี่เดี๋ยวตัวอ่าสาวน้อยตัวใหญ่ๆเขาจังไปเบิ้งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องมาเบิ้งตัวใหญ่ๆที่ยืนอยู่นี่เป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
อ่า
เอาจังแม่ลูกตัวนี้นี่ลูกที่ยืนอยู่หันนี่อ่าเป็นลูกตัวที่ใดของของเพิ่นครับ
ตัวแรกค่ะ
ตัวแรกนะครับพี่น้องครับ
เป็นลูกตัวแรก
อ่า
งัวนี่เขาก็อายุได้ประมาณสามปีนี่แหละค่ะ
ได้ประมาณสามปีนะครับพี่น้องครับได้ลูกตัวแรกลูกที่เห็นอยู่นี่เป็นลูกของตัวไหนครับ
ค่ะ ไอ้พอซีวายศูนย์เก้าหกอะค่ะ
พอซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องครับเอาลูกตัวนี้นี่เป็นลูกของตัวแม่ใหญ่ยืนอยู่หันนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันมาเล่นน้ำพี่สาวอยู่พี่ครับพี่น้องครับอ่าอยู่นี่นะเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกอายุจักเมื่อหรอครับนี่
น่าสิประมาณสองอาทิตย์เนี่ยค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์นะครับพี่น้อง
หรือจะ ยี่สิบมื้อ ยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อนะครับเนาะ ออกวันที่แปดมั้งหันมาแม่ ออกวันที่แปดกับยี่สิบมื้อพอดีครับพี่น้องครับอ่านี่แหละพี่น้องครับเห็นงามๆแบบนี้นะครับเด้อตัวน้อยๆนี่เป็นลูกของแม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละลูก ซี วาย ตัวนี้มีใบมีหลอดไห้อยู่เป็นบ่ครับ
ค่ะมีค่ะ
ใบมีหลอดไห้อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
มีใบมีหลอดสโตเลยค่ะ
มีใบมีหลอดทุกตัวครับพี่น้องครับเอามื้อนี้อันนี้เป็นลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องขันผู้ใดอยากจะได้เดี๋ยวเสียให้เบิ้งไกลๆเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละทายาท ซี วาย ยี่สิบวันครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งลูกให้มันชัดๆกันพี่น้องเขาจังไปเบิ้งแม่มันเนาะ อ่านี่แหละครับผมลูกตัวเมียนะครับพี่น้องครับแบบนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆใส่นี่เอาไปก่อนครับย่นๆนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่มันครับ บัดนี้แม่มันตัวนี้แหละครับส่วนสูงนี่วัดแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ไอ้น่าสิประมาณร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตำนี้ตรงนี้บ่มีนะครับเนาะขาทกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องครับนี่แหละงัวแม่พันธุ์ลูกแรกครับพี่น้องครับ
บ่มีค่ะบ่มีตำหนิเลย อืม
ตัวใหญ่เครื่องบดสวยงามมากๆครับพี่น้องไทยไส้แดดนี่อ่าสีแดงทั้งตัวครับพี่น้องครับเม็ดสีดีแล้วก็บ่จอยนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับหันผู้ใดอยาก
กิน
จะได้คู่นี่
กินเก่งกินบ่เลือก
กินเก่งตัวไหนครับพี่น้องเพิ่นว่า
ค่ะ
นี่นะบัดนี้คู่นี้เขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่แม่ลูกนี่
ว่าไอ้สิเปิดสิบห้าค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับพี่น้องครับ
ค่ะต่อรองได้เยอะค่ะ
ต่อรองได้เยอะว่าท่านครับพี่น้องครับต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้องครับขันว่าต่อรองได้อีกหลายนี่ก็คือต่อ
ค่ะ <chuckles> ฮ้องเพื่อได้คุยกันซื่อๆนั่นล่ะ
อ่าห้องเพื่อต่อครับพี่น้องครับต่อรองได้อีกหลายก็สิต่อรองเป็นหาบพุ่นแล้วนะอ่า
<chuckles>
นี่นะครับพี่น้องเด้อโตลูก
ได้เป็นหาบพู้นล่ะหาบ
หาบตาครับพี่น้องครับ
อืม
นี่นะครับพี่น้องครับอ่า สื่อมาแต่น้อยนี่นะครับพวกกี่พวกยังก็ดีๆเยอะนะพี่น้องเด้อนี่แหละใครอยากจะได้เดี๋ยวให้เบิ้งส่วนหน้าชัดๆครับพี่น้องครับ
ค่ะ อยากให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนล่ะค่ะ
นี่ ก็คือเน้นมาเบิ้งตัวจริงก่อนนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาเพื่อมีผู้สนใจครูนี่แหละครับแสนหานี่เบอร์โทรศัพท์อีหยังครับ
ศูนย์เก้าแปด สี่หกหนึ่ง
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งจ้า
อ่านี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้องครับไลน์กับเบอร์นี้บ่ครับ
อ่าบ่แม่นค่ะ <chuckles>
ไลน์บ่เป็นเบอร์นี้แล้วก็มีช่องทางออนไลน์บ่ครับเพื่อเพิ่นอยู่ต่างต่างประเทศเพิ่นบ่ได้โทรมานะ
อ๋อ เฟซบุ๊กเหรอ
อ่า เฟซบุ๊ก ครับมีบ่
อ่า เฟซบุ๊ก
หรือจำบ่ได้
เอาเป็นเบอร์โทรแล้วกัน
เอาเป็นเบอร์ก็ได้นะครับเนาะอ่าเอาเป็นเบอร์นะครับพี่น้องครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวไอ้สิขึ้นเอ่อพวกไลน์หยังสิขึ้นไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะ
ใต้คลิปอ่านี่นะครับพี่น้องครับเอาถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะหาได้ขึ้นไว้ใต้คลิปให้นะครับพี่น้องเด้อหรือว่าพวกอ่าเบอร์โทรศัพท์พวกนี้นะครับพี่น้องครับ อ่าถ้าอยากจะได้แบบนี้สูงใหญ่นะครับพี่น้องเด้อต่อรองได้เยอะว่าสั่นละครับพี่น้องอ่านี่แหละครับบัดนี้เขารับประกันตำหนิอย่างนี้ครับ
ประกันสุอย่างเลยค่ะ
ประกันสู้ย่างแล้วครับเนาะ
อันนี้ใส่แยกเพศไว้ด้วยค่ะนี่ลูกสาวเพิ่นนี่ออกมาใส่แยกเพศ
โอ้ตัวตัวนี้นั่นมั้ครับ
ค่ะ
โอ้ลูกสาวลูกสาวที่เกิดมาเป็นตัวแม่นี่เป็นไส้แยกเพศไว้อย่างดีครับพี่น้องครับ
ลูกสาว ค่ะใส่แยกเพศไว้
อ่า นี่ ทับที่เราติดติดจ้อยมาแม่เนาะโอ้นี่แหละครับพี่น้องก็แสดงว่าเป็นงัวที่ผสมติดง่ายนะครับเด้อไส้แยกเพศผสมที่เราติดเลยว่าซั่นว่า
อ่า
นี่แหละส่วนหางนมตรงนี้ก็ซี่เต้าอยู่เด้อครับพี่น้องครับสวยๆแบบนี้แหละครับผมอ่ะผมจะถ่ายให้เห็นทุกมุมแหละครับพี่น้องเอาไปอยากจะได้แบบนี้ก็โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไปแหละครับพี่น้องครับอ่า เอาคู่นี่ผ่านไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพามาเบิ้งไอ้ โกสาวตัวนี้ครับพี่น้องตัวน้อยๆนี่ลูกของตัวพี่นะครับพี่น้องเด้อมันมาเล่นน้ำไอ้น้ำมูครับพี่น้องครับมันติดพี่ ตัวนี้ผมต้องบอกเลยนะครับพี่น้องครับเบื้องเนื้อหนังนี่ย่างย่นย่างหนาครับพี่น้องครับนี่ อย่างย่นอย่างหนานะครับพี่น้องครับผมสิให้เห็นรายละเอียดทุกๆมุมนะครับตัวนี้เนาะบัดนี้ว่าตัวนี้อายุอ่าเท่าไหร่แล้วครับนี่
อันนี้สีย่างปีหนึ่งค่ะ
ประมาณสิบสองเดือนนั่นบ่ครับ
ค่ะกายวัน วันที่เจ็ดนี่ก็ไอ้ครบสิบสองเดือนครบปีหนึ่งพอดี
โอ้วันที่เจ็ดนี่เจ็ดมีนานี่ครับพี่น้องครับที่ครบปีหนึ่งพอดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่แหละส่วนสูงตัวนี้ร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับร้อยสี่สิบห้าได้ดอก
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่เพราะว่า
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ผมใจเห็นโครงสร้างมานี่ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ซีวายคือกันค่ะ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็มีใบมีไอ้มีใบ
อ่า มีใบมีหลอดนะครับพี่น้องเด้อเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดเดี๋ยว
คือกัน อันนี้เขาก็ขุดเรียบร้อยแล้ว
เขาเห็นเรียบร้อยแล้วจังมาเบิ่งกันว่าตัวนี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับลูก ซี วาย มีใบมีหลอดให้ครบนะครับ
อันนี้มันสิใหญ่ได้อีกหลายเติบอยู่ค่ะเนื้อหนังมัน
หนอกใหญ่ครับพี่น้องอ่าไปได้อีกไกลอยู่ครับพี่น้องเบื้องเนื้อเบื้องหนังเนี่ยเนาะเนื้อหนังย่นแล้วก็สามารถใหญ่ไปได้อีกไกลครับพี่น้อง
โอ้ใหญ่ได้อีกหลายอยู่ค่ะเพราะว่า
สำหรับงัวนี่บ่ทันได้ถึงไอ้ปีเต็มนะครับพี่น้องครับ
ค่ะยังว่าปีเต็มกับขนาดนี้ล่ะหนา
อ่า ผมสิพยายามให้เห็นไอ้เนื้อหนังใกล้ๆไหมครับพี่น้องครับย่นย่นแบบนี้ครับนี่เอาใครอยากจะได้ไปจดเอไปตีเอฟได้เด้อครับพี่น้องเด้ออ่ามีใบมีเอกสารให้ครับพี่น้องครับ
หนาย่นใหญ่
อ่านี่แหละถ้าสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องครับอยู่ที่นี่มีให้นะครับเนาะ อ่านี่นะครับเงาหางใหญ่แบบนี้ตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
อ่า หนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้เยอะคือกันล่ะค่ะ
ต่อรองได้เยอะนะครับพี่น้องครับเอาใครสนใจตัวไหนอยากจะได้คูไหนหรือว่าอยากจะได้งัวสาวตัวนี้ครับพี่น้องครับ
เออ เนี่ยเวลาอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ค่ะ
อ่า แม่บอกสวยได้แหละครับตัวนี้เนาะ
อ่า
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับพี่น้องครับเอาบัดนี้อ่าหูราคากันไปแล้วฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เอ่อ เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด เด้อค่ะ สี่หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง จ้า
ครับผมอ่าคุณขิมนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องใครชอบตัวไหนอยากจะได้ตัวไหนก็คือเน้นเขามาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับพี่น้องเด้อว่ามันจะขึ้นในคลิปบ่
ค่ะ อยากให้มาเบิ่งตัวจริงหั้นล่ะ <laughs>
อ่าในส่วนของสีเนื้อหนังเนี่ยมันขึ้นในคลิปบ่
สีมันอยากเข้มกว่าในคลิปอยู่เด้อ
อ่าอาจจะในคลิปก็ในคลิปก็ได้ครับพี่น้อง
เพราะว่าไอ้ในคลิป อ่า ถูกแสง
อ่า
แดด ไอ้สีมันก็สิอ่อนแหน่จักหน่อยค่ะกว่าตัว
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับเอาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้ออยู่ทางพุ่นแหละครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องครับกะยางมาเบิ่งคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งอยู่ทางพี่เด้อครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวสิมาเบิ่งอ่าว่าคู่แม่ลูกคู่นี้เพิ่นสิเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นคู่แม่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอ่าจังไปเบิ่งรายละเอียดกันนะครับพี่น้องครับกะให้วนเบิ่งรอบๆโดยรวมๆของงัวก่อนนะครับพี่น้องครับจังไปคุยรายละเอียดกันครับอ่ะ พี่บัดนี้งัวตัวนี้นี่อ่าแม่ลูกคู่นี้ลูกนี่เป็นตัวที่ไหนล่ะครับ
ลูกตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่สองนะครับตัวนี้ของไอ้พ่อใดครับนี่
พอซีไว้จ้ะซีไว้ศูนย์เก้าหก
ลูกลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดอยู่เนาะ
จ้ะมีใบมีหลอดครบจ้ะ
มีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องเด้ออายุไอ้จักเดือนเหรอครับพ่อเดือนไป
ไอ้ลูกเพิ่นนี่บ่
แม่นครับ
ลูกเพิ่นนี่สิเต็ม เต็มเดือนวันที่สองจ้ะเพิ่นออกวันที่สอง
โอ้ติดเต็มเดือนวันวันวันที่สองมีนานี่เด้อครับพี่น้องครับเกิดวันที่สองกุมภาครับพี่น้องอ่าส้นสูงตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบห้าบวกแล้วครับกับที่โตสำคัญแล้วก็ตัวใหญ่ๆตัวแรกครับพี่น้อง
กุมภาจ้ะ
นี่แหละครับผมเป็นลูกตัวที่สองนะครับเด้อ อ่า ทายาทของ ซี วาย เดี๋ยวที่ให้เบิ่งว่าตัวนี้ครับพี่น้องครับลักษณะวัวตัวนี้เป็นวัวแดงแล้วก็เครื่องโบดก็ถือว่าจัดจ้านเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละรูปร่างลักษณะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนหน้าครับผม ส่วนหน้าของวัวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวัวที่นิ่งดีอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้า หูยาวๆครับพี่น้องขันผู้ใดมักสไตล์แบบนี้เด้อ อ่านี่เด้อครับพี่น้องครับขันไผอยากจะได้แบบนี้ในส่วนของลูกเด้อครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับส่วนเอิกมันนะครับพี่น้องครับ อ่า จังไปเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อด้านข้างด้านนอกนะครับพี่น้องครับ อ่าลักษณะของนม แต่ว่าหัวนมนี่มันสิหัวใหญ่นะครับพี่น้องครับอันนี้ อันนี้นมนี่มันดูดมันดูดได้จักหัวครับนี่
กินได้สองหัวจ้ะกินเอง
กินเองได้สองหัวนะครับเนาะ
แมนแมนจ้ะ
อีกสองหัวเขาก็หีดออกเลยอยังเป็นปะครับ
จ้ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูอ่าทาทายาท ซี วาย คู่นี้ครับพี่น้องครับเอาคู่นี้ไอพี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้เจ็ดสิบค่ะ
ห้องไว้ที่เจ็ดหมื่นถ้วนนะครับพี่น้องครับอันนี้คือต่อรองได้อีกมันปะครับต่อรองได้นะครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้ลูกตัวผู้ทายาทของ
เจ็ด แมนจ้ะ ต่อรองได้จ้ะต่อรองได้
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องอันนี้มีใบมีหลอดให้จะหาอ่างวไปเป็นพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับนี่แหละ คันไผอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ บัดนี้ว่าคู่นี้นี่มีตำหนิตรงไหนอีกบ่ครับผมนอกจากนมใหญ่ครับผม
บ่จ้ะตำหนิหม่องอื่นบ่มีจ้ะ
พวก ขาทกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
บ่บ่มีจ้ะบ่มี
อ่ารับประกันอย่างอื่นให้นะครับพี่น้องเด้อ
แม่นกินหญ้าเก่งเล็มกินตามธรรมชาติได้สบาย
ประกัน ตามธรรมชาติ
จ้ะ
นี่ไหมพี่น้องเห็นเพิ่นนั่นเฮ็ดหน้าปังนะครับเนาะแต่ว่ามันบ่มีน้ำบ่ครับนี่ ปล่อยมัน
น้ำน้ำปีนี้น้ำน้อยจ้ะเพิ่นบ่ปล่อยน้ำมาให้น้ำบ่พอจ้ะ
โอ้ ก็คือปล่อยปล่อยงัวหลามใส่เลยแบบนี้เลย
แม่นหว่านแล้วก็ให้งัวกินเลยจ้ะ
ให้งัวกินเลยครับพี่น้องเอา นี่แหละครับผมขันไฟอยากจะได้คู่นี่เจ็ดสิบถ้วนอ่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเบอร์โทรศัพท์คนละเบอร์ครับไอ้คู่แรกนะครับพี่น้องเด้อเอาพี่ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสี่
อ่า
หกหนึ่งศูนย์สามสองเก้าสี่
ครับ สามสองเก้าสี่เป็นง้อคนละเจ้าแต่ว่าเลี้ยงอยู่ไกลๆกันนี่แหละครับพี่น้องครับ
ขอกติดกันเลยจ้ะ
คำคอกเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นพี่กับน้องนั่นแหละเอาพี่น้องเอาไฟอยากจะได้ตัวใดอยากจะได้คู่ใดนะครับพี่น้องครับอยากจะได้ลูกผูลูกแม่ ก็เขามาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่อยู่บ้านฮองฮีตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ หม่องใดมีงัวงามนะครับพี่น้องครับบุญชูกะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับไปเยี่ยมฮอดคอกฮอดฟาร์มพุ่นละเพื่อเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้พี่ให้น้องผู้ที่กำลังหางัวนะครับพี่น้องครับแต่สิมีทั้งงัวถูกงัวแพงงัวราคากลางๆนะครับอยู่ในช่องนี้ผู้ใดมักอันใดนะครับพี่น้องมักตัวใดแบบใดก็จังเลือกเอาเนาะ ตัวนี้หางยาวดีเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่แหละครับผม ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็โทรเลยตามเบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับเอา จังในคลิปนี้ผมกะขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอสวัสดีครับ